เดินทางมาถึง 10 EP แล้วนะครับ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามาไกลเหลือเกิน โอเคครับ วันนี้เรามาต่อกันเรื่องของโซนกันต่อนะครับ ผมจะมาคุยกันเรื่องของคุณภาพ Demand Supply ครับว่าเราจะเลือกโซนยังไงเพื่อให้เราเทรดแล้วไม่แหกครับ เราจะเลือกยังไงดี ไปกันครับ อย่างแรกเลยครับ อย่างที่บอกว่าใครที่เพิ่งรู้จักผม ใครที่เพิ่งมาดูคลิปผมคลิปนี้คลิปแรกนะครับ ผมอาจจะขออนุญาตให้ทุกคน pause คลิปผมไว้ก่อนครับ แล้วย้อนกลับไปดูที่เป็น EP 1 2 3 ก่อนครับ แล้วค่อยมาดู EP นี้ เหตุผลเพราะว่าทุก EP ครับ ผมเรียงขั้นตอน 1 2 3 4 ไว้เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเราข้ามเราอาจจะงงบางอย่างบาง step ออกไป เพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้ข้ามนะครับ อย่างไรแล้ว ก็ลองเข้าไปดูกันก่อนเนาะ ทีนี้เราไปกันต่อครับ ใน playlist นี้ครับ ผมไม่ได้สอนอย่างเดียว แต่ผมมีแจกเอกสารประกอบการเรียนด้วย ซึ่งผมพูดวิธีใช้ไปทั้งหมดแล้ว อาจจะต้องรบกวนคนที่มาดูใหม่ หรือคนที่มาดูเก่าที่ลืม ต้องย้อนกลับไปดู EP ที่ 3 นะครับ ผมอธิบายวิธีใช้งานยังไงไว้บ้าง เพราะฉะนั้นอย่าลืมย้อนกลับไปดูนะครับ ถ้าไม่เข้าใจ แล้วก็ติดตรงไหนก็ถามผมได้นะครับ โอเค เราไปลุยกันต่อครับ อย่างที่บอกครับ ทุก EP ครับ ผมอยากให้ทุกคนอาจจะขออนุญาตทุกคนครับ ไม่ว่าเราจะรู้หรือเรียนอะไรมาแล้วครับ ขอให้วันนี้ทุกคนกลายเป็นแก้วเปล่าให้ผมได้ไหมครับ ได้ไหมครับทุกคนถ้าได้ กดไลค์ให้ผมหนึ่งที กดเยี่ยมให้ผมหนึ่งทีกดเยี่ยมใส่หน้าจอให้ผมหนึ่งที โอเคถ้าได้เราไปกันครับ อย่างที่บอกครับวันนี้เราจะยังอยู่เรื่องของโซนเหมือนเดิม ซึ่งโซนเนี่ยเราก็จะเอาไว้ใน overlap point หรือ OP ด้วยกัน ทีนี้ครับ ในส่วนของโซนมีอะไรยังไงบ้าง เราไปดูกันครับ วันนี้เราจะคุยเรื่องของคุณภาพโซนครับ ซึ่งคุณภาพของโซนครับ ผมจะแบ่งเป็นด้วยกันทั้งหมด 4 อย่างครับ อย่างแรกครับ คือ overlap zone ครับ อย่างที่2ครับ คือ break imbalance ครับ อย่างที่3ครับ คือ quick retest และ late retest ครับ อย่างที่4คือ face zone อย่างแรกครับ overlap zone มันคือการซ้อนทับกันของโซนในหลาย ๆ time frame ครับ สมมุติว่าเราเจอ demand supply ใน time frame H4 ให้เราลอง drop ไปดูครับว่า H1 เนี่ยยังมีโซนอยู่ไหม M15 เนี่ยยังมีโซนอยู่ไหม M5 เนี่ยยังมีโซนอยู่ไหม ถ้ามัน overlap กันหลาย ๆ time frame ครับ จะทำให้จุดนั้นครับ มีความแข็งแรงของโซนระดับหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมบอกครับ ต่อให้คุณภาพโซนแข็งแรงแค่ไหน ถ้าคุณดูเทรนด์ผิดทุกอย่างจบนะครับ ต่อให้มันจะ overlap H4 day จะกี่ time frame ก็ตาม แต่ถ้าคุณดูโครงสร้างผิดตั้งแต่แรก ทุกอย่างที่ผมสอนโมฆะเลยนะครับ โอเคไหม overlap zone ก็เอาไม่อยู่ครับ ถ้าคุณไป sell ในโซนที่มันไปรับ trend up มา โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายครับปลายทางโครงสร้างสำคัญนะครับ ไม่ใช่แค่โซนอย่างเดียว ทีนี้ครับ โซนมันจะต้อง overlap กี่ time frame ล่ะสำหรับผม 3 time frame ขึ้นไปครับ ก็จะดี ไม่ว่าจะเป็น high time frame middle time frame หรือ low time frame ทุกคนจะต้องกำหนด time frame แต่ละ time frame ของตัวเองขึ้นมา ซึ่งเดี๋ยวผมมีสอนครับว่าในแต่ละ time frame มันจะเป็นไง ซึ่งมันจะอยู่ใน EP อนาคต ผมจำไม่ได้ว่า EP ประมาณเท่าไหร่ แต่มีสอนแน่นอนครับ โอเค เพราะฉะนั้นอย่างแรกวันเนี้ยจิ๊กซอว์ชิ้นนี้ที่เราจะรู้จักกันเนี่ยคือเรื่องของ overlap zone มันคือการซ้อนทับกันของโซนในหลาย ๆ time frame ซึ่งควรที่จะมีสัก 3 time frame ขึ้นไป อันนี้คือจิ๊กซอว์ชิ้นแรก โอเคไหมครับ ถัดไปครับ ความแข็งแรงชิ้นที่ 2 ครับ คือในส่วนของแท่ง imbalance ครับ ที่มันดีดตัวออกจาก base ครับ และสามารถปิดเต็มแท่งแบบแข็งแรงไม่รูดไส้ตอนเบรกทำลายสวิงครับ ยกตัวอย่างเช่น สิ่งที่เราเห็นครับ เราเห็นแท่งเทียนแท่งนี้ไหมครับ ตอนที่มันเบรกทำลายสวิงเนี่ยครับ มันปิดเต็มแท่งเลยเห็นไหมครับ แข็งแรงเลย เช่นเดียวกันครับ swing low นี้ครับ กับแท่งนี้ครับ พอเราย่อยออกมาเป็น time frame นี้ครับ สิ่งที่เราเห็นคืออะไรครับ อันนี้คือสวิงถูกไหมครับ ตรงเนี้ยมันเบรกแข็งแรงเลย เห็นไหมครับ นี่แหละครับ คือการที่มันมีแท่ง imbalance ดีดตัวออกไป และปิดเต็มแข็งแรงไม่รูดไส้ครับ อันนี้คืออีกหนึ่ง trick นะครับที่ผมใช้ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนลองเอาไปเสริมไปปรับใช้เพิ่มนะครับ ถ้ามันรูดไส้ล่ะ ถ้ามันรูดไส้ นั่นแปลว่าราคามีโอกาสที่จะย้อนดีดกลับขึ้นไปครับ แต่ใดๆทั้งสิ้นนะครับ อย่าลืมดูโครงสร้างและ multi time frame ด้วย ใช่ อย่าดูแค่ว่า เอ้ย ผมบอกว่ารูดไส้ปิดเต็มแท่ง แค่นี้ ห้ามดูแค่นี้นะครับ ทุกคนจำเป็นที่ต้องดูหลาย ๆ อย่างประกอบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการปิดเต็มแท่ง ไม่รูดไส้ การเป็น trend down หรือการเป็น overlap time frame เห็นไหมครับ อ่ะ อย่างเช่น สมมุติว่าตรงนี้ผมบอกเลยว่ามี imbalance นะ ปิดเต็มแท่งนะ เบรกแข็งแรง แต่ในโซนนะครับ ไม่ overlap zone เห็นไหม ไม่ overlap time frame ทุกอย่างจบครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูหลาย ๆ อย่างประกอบเข้าด้วยกันนะครับ โอเคไหม ถัดไปครับ คือ quick retest และ late retest ครับ quick retest คืออะไร quick retest คือการที่ราคาครับ ย้อนกลับมาใช้โซนนั้นทันทีครับ Late retest คือการที่ราคาครับมันไปไหนต่อไหนก่อนครับแล้วมันค่อยย้อนกลับมาใช้โซนนั้นครับยกตัวอย่างให้เห็นภาพครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ สังเกตโซนนี้ไหมครับ ราคา ย้อนกลับขึ้นมาครับใช้เลยทันทีแล้วก็ลงไปครับ ส่วนอันนี้ครับ มันอาจจะดูคล้ายๆกันนะครับทีนี้ครับอันเนี้ย เห็นไหมครับราคามันลงไปก่อนนะครับตึ๊บ แล้วมันก็เหมือนจะขึ้นมาแล้วก็ลงไป แล้วค่อยกลับขึ้นมาอีกทีแล้วก็ลงไปครับเห็นไหมอันนี้ครับคือการที่ ราคาครับ ไปไหนต่อไหนมาก่อนแล้วค่อยกลับมาใช้ ทีนี้คำถามคือแล้วอันไหนดีกว่ากันล่ะ มันใช้ได้ทั้งคู่ครับแต่มันจำเป็นที่ต้อง ดูองค์ประกอบหลายๆอย่างเข้าด้วยกันซึ่งถามว่า win rate อันไหนดีกว่ากันจากที่ผมเทรดมาเนี่ยผมมองว่า win rate ดีด้วยกันทั้งคู่แต่เราจำเป็นที่ต้องรู้ว่า เราควรใช้มันในเวลาไหนดีกว่า ภาพตัวอย่างถัดไปครับเราจะสังเกตว่า ตรงเนี้ยครับเป็น demand zone ใช่ไหมครับ demand zone ทั้งก้อนเลยใช่ไหมครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับคือราคาครับมันดีดขึ้นไปเนาะแต่มันไม่ได้ลงกลับมาใช้ทันทีแล้วก็ไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับคือราคาครับ มันยึกยือยึกยือยึกยือก่อนครับยึกยือก่อน เราค่อยลงมาเราค่อยไปครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แตกต่างกับอันนี้ครับคือ ราคาครับ ย้อนกลับมา แล้วไปทันทีครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เราจำเป็นที่ต้องดูครับว่า เรื่องของ Quick Retest เนี่ยกับ Late Retest อ่ะมันต่างกันยังไงซึ่ง ผมอยากจะบอกว่ามันมี Multi Time Frame เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยครับ อาจจะเป็น Multi Time Frame ของอันนี้ด้วยก็ได้ครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นคุณจะต้องไปฝึกดู Multi Time Frame ด้วยผม keyword สำคัญของผมเลยนะครับ โครงสร้าง Multi Time Frame สำคัญมากครับ ถัดไป Fresh Zone ครับ Fresh Zone คือโซนที่ไม่เคยถูกใช้ มาก่อนครับซึ่งโซนที่แข็งแรงไม่ควรใช้เกิน2ครั้งครับ เรามาดูในตัวอย่างครับเห็นไหมครับ ราคาครับตรงนี้เป็น up trend ถูกไหมครับ แล้วราคาตรงนี้เป็น downtrend ลงมาถูกไหมครับ แล้วราคาครับลงมาติดโซนนี้ ลงมาติดโซนนี้ถูกไหมครับราคาขึ้นไปครับถึง target swing ไปทำลายสวิงนี้ เห็นไหมครับแต่สุดท้ายครับราคาไม่สามารถทำ high สูงกว่า high นี้ได้ แล้วราคาครับก็พยายามลงกลับมาแต่สุดท้ายก็ถูก demand ดัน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 ขึ้น แต่ในขณะเดียวกันครับที่ demand ชุดนี้คุมอยู่ และพยายามดันราคาขึ้นพยายามดันราคาขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือราคาครับ ไม่สามารถทำ high ใหม่ได้เลยนะเห็นไหม ราคาทำ high ต่ำลงต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆ พอราคาทำ high ต่ำลงเรื่อยๆครับ โซนเนี่ยครับที่มันถูกย่ำบ่อยๆครับถูกย่ำถูกย่ำถูกย่ำ มันเลยทำให้โซนเนี่ยครับ อ่อนแอและสุดท้ายครับโซนนั้นก็ได้แหกไปเราจำเป็นที่ต้อง เลือกโซนที่ไม่ควรถูกใช้เกิน 2 ครั้งขึ้นไปครับ สรุป Demand Supply ทั้งหมดครับ อย่างที่เราได้เรียนรู้ใน EP 9 และ EP 10 มานะครับว่า Demand Supply มีด้วยกันทั้งหมด 4 Pattern ไม่ว่าจะเป็น Rally Base Drop Rally Base Rally ทั้งหมดเนี่ยครับมี 4 Pattern ด้วยกัน รวมถึงคุณภาพของ Demand Supply ที่มันจะประกอบไปด้วย Overlap Zone Break Imbalance Quick Retest Late Retest Face Zone แล้วก็เรื่องของโซนแบบไหนที่ควรใช้แบบไหนที่ไม่ควรใช้ ทั้งหมดผมสรุปมาให้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับ ทุกคนสามารถแคป เพื่อเก็บไว้ดูได้นะครับ โอเค ถัดไปครับ ผมอยากจะบอกว่าทั้งหมดนะครับ ที่ผมอธิบายมาเนี่ย มันเป็นเพียงแค่จิ๊กซอว์ชิ้นเดียวเท่านั้น หากคุณเรียนและนำไปเทรดจริงเลยครับ ผมกล้าการันตีว่า คุณแพ้แน่นอน คุณ SL แน่นอนครับ เพราะคุณจะไม่เข้าใจเลยว่าไอ้สิ่งที่ผมสอนเนี่ย มันจะเอาไปใช้จริงยังไง เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเอาไปฝึกก่อน ถัดไปครับ อันนี้คืออีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็เป็นช่องทางของ Facebook นะครับ ใครที่เล่น Facebook ก็สามารถเข้ามาติดตามเพจของผมได้นะครับ แล้วก็ผมเพจของผมเนี่ยผมจะลงผลงานไว้ในเพจครับ มากมายเลยก็ลองเข้ามาดูกันนะครับ ผลงานในเพจ เพราะฉะนั้นทุกคนไปกันครับ เราไปดูกราฟจริงกัน โอเค เรามาดูที่กราฟจริงครับ ในเรื่องของโซน สิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ คือ overlap zone เราดูเป็นอย่างแรกเลย overlap zone มีอะไรบ้าง เราสังเกตครับ ตรงเนี้ยครับ เป็น supply zone ของ time frame day เลยถูกไหมครับ เรา drop มา H4 ก็ยังมีอะไรครับ ก็ยังมีในเรื่องของ overlap zone อยู่ถูกไหมครับ เรา drop ลงมา H1 ครับ H1 เนี่ยก็ยังมีโซนอยู่เห็นไหมครับ แต่โซน H1 เนี่ย เริ่มถูกใช้ไปหมดแล้ว และเริ่มไม่แข็งแรงแล้วเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากบอกคืออะไร ตรงเนี้ยมันมี overlap zone ก็จริง แต่โซนนะครับ มันไม่ได้แข็งแรงแล้วนะ ในการที่มัน overlap zone ทีเนี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เราอย่าดูแค่โซนอย่างเดียว ทุกคนบอกว่า เอ้ย เนี่ย น้องฟิล์มบอกว่า overlap zone แต่ครับ ทุกคนอย่าลืมว่านี่ครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับ trend ครับ trend มันเป็นอะไรครับ มันเป็น sideway ครับ แปลว่าอะไร แปลว่าเขาเนี่ยสามารถขึ้นไปใช้ข้างบนก็ได้ครับ หรือใช้ตรงนี้ก็ได้ หรือขึ้นไปใช้ตรงนี้ก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเทรนตรงเนี้ย มันจะใช้ตรงไหนก็ได้ครับ เพราะมันเป็น sideway มันจะสามารถขึ้นไปก็ได้ ทีนี้คำถามคือแล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะว่า โซนมันจะใช้ตรงไหน ให้เราแบ่งกันครับ ซ้าย กลางขวา แล้วแบ่งซ้ายกันครับ ตรงเนี้ยมันคือฝั่งซ้ายถูกไหม ส่วนใหญ่ครับ win rate ที่อยู่ฝั่งซ้ายอ่ะมันจะน้อยเสมอ เพราะอย่างที่บอกทุกคนเคย pending ไหม pending แล้วอยู่ๆครับ ราคาก็ทะลุโซนไปเลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญครับ เราอาจจะไม่ได้ใช้ overlap zone ในฝั่งซ้ายครับ แต่เราจะมาใช้อะไรครับ overlap zone ในฝั่งขวาตรงนี้ครับ เห็นไหม ตรงนี้ก็มีโซนถูกไหมครับ H4 แล้ว drop ไปครับ มี H1 ด้วย เห็นไหม drop ไปมี H1 ด้วย เห็นไหม ตรงเนี้ยครับ คือ overlap zone ของฝั่งขวาที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราเทรดนะครับ ให้เราใช้ overlap zone จากฝั่งขวาด้วยนะครับ อย่าดูแค่ฝั่งซ้าย เพราะว่าฝั่งซ้ายเนี่ย ราคามีโอกาสแหกเยอะมากๆครับ โอเคเนาะ ไม่ว่าจะเป็น H1 หรือเป็น time frame ไหนก็ตาม ทีนี้ครับ ถัดไปครับ คือเรื่องของ break imbalance ครับ ทุกคนสังเกตเนาะ สวิงนี้ เห็นไหม break imbalance เห็นไหมครับ แล้วทุกคนสังเกตนะครับ เห็นไหม สวิงนี้เบรกแบบรูดไส้เห็นไหมไม่แข็งแรง ราคาก็ย้อนกลับไปเห็นไหมพอแท่งนี้ break imbalance ราคาเทตู้มเลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งสำคัญคืออย่าลืมดูด้วยครับว่า ราคาเบรกแข็งแรงหรือไม่แข็งแรง เราบอกว่าโซนนี้ถูกไหมครับ supply zone ทั้งก้อนเลยตรงนี้ เรามาดูการเบรกด้วยนิดนึงครับว่าเขาเบรกแข็งแรงไหมเห็นไหมครับเขาเบรกแข็งแรงไหม ซึ่งเขาเบรกไม่แข็งแรงใช่ไหมครับอันนี้ CHoCH เนาะทีนี้เรามาดูโครงสร้างชุดนี้กันครับ เห็นไหมเราเห็นอะไรไหมครับ โครงสร้าง up ถูกไหมราคาไม่ได้ทำลายโครงสร้าง up ด้วยซ้ำเห็นไหมครับเห็นไหมซึ่งตอนนี้ราคาก็ไม่ได้มีแรงขายและแรงซื้อที่มากไปทางใดทางหนึ่ง ตอนนี้ครับตลาดกำลังเลือกทาง เพราะฉะนั้นปัจจุบันนะครับคือ trend up ชุดนี้คุมอยู่ ซึ่งสิ่งที่คุณควรเทรดอะเวลาที่ trend มัน sideway ครับ คุณอย่าดูโซนอย่างเดียว คุณจะต้องดูหลาย ๆ อย่างประกอบด้วยกัน ซึ่งเดี๋ยวนี้ผมว่าจะทำคลิปแยกออกมาเป็นคลิป setup ใหญ่คลิปหนึ่งเลยก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันว่า เฮ้ย เราจะมองกันยังไงบ้าง ทีเนี้ยครับ มันไม่ได้มีแค่เรื่องของ overlap zone หรือการเบรกอย่างเดียว เราต้องดูด้วยครับว่าราคาครับ มันเป็น quick retest หรือ late retest อย่างเช่นตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ supply ตรงนี้ ที่มันเกือบจะถูกใช้แล้วครับ แต่ไม่ถึงด้วยนะ นี่แหละครับ คือ late retest คือราคาครับ มันไปไหนมาก่อนก็ไม่รู้ครับ เห็นไหมมันยึกยัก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 ไปไหนมาก่อนก็ไม่รู้ครับ แล้วค่อยกลับมาใช้ครับ แล้วค่อยเท เห็นไหม เพราะฉะนั้นแล้วตรงเนี้ยครับ มัน ถ้าให้ผมสรุปง่ายๆคือ มันจะต้องดูหลายๆอย่างประกอบเข้าด้วยกันซึ่ง keyword วันนี้ สิ่งที่ผมพามาดูตัวอย่างผมอยากให้ทุกคนเห็นว่า มันไม่ได้มีแค่โซนและไม่ได้มีแค่ความแข็งแรงแต่ทุกคนจำเป็นที่จะต้อง ดูโครงสร้างประกอบกับการดูโซนไปด้วยกันเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น นี่คือ keyword หนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคน จำไว้ก่อนแล้วก็ โน้ตไว้ก่อนว่าโอเค ตรงเนี้ยครับ คือเรื่องของ demand supply ที่มันจะต้องดูควบคู่ไปด้วยกับโครงสร้างโอเคไหมครับถัดไปครับเรามาดูเรื่องของ face zone กันครับ เห็นไหมโซนนี้ใช้ไปแล้วเท่าไหร่ครับ1ครั้งถูกไหม demand นี้ จิ้มไปแล้ว2ครั้งเห็นไหมครับอันนี้ครั้งที่1จิ้มไป ครั้งที่2มาจิ้มตรงนี้ครับ เห็นไหม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เขาทำ high ใหม่ได้ตลอดเลยนะเห็นไหม เขาทำ high ใหม่ได้ตลอดเลยนะแสดงว่าอะไรเขาก็มีโอกาสขึ้นถูกไหมครับหรือเขาจะมีโอกาสลงก็ได้ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะเป็น liquidity หมดแล้วซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย liquidity ให้ทุกคนฟังทุกคนใจเย็นนะครับไม่ต้องห่วงผมมาอธิบายแน่นอนซึ่งตอนนี้ครับ ปัจจุบันเนี่ยโซนเนี้ยใช้ไป2ครั้งแล้วซึ่งแน่นอนถ้าเขากลับมาใช้อีกครั้งเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะแหกหรือไม่แหกก็ได้หมดครับซึ่งเขาอาจจะใช้ครั้งที่3แล้วดีดขึ้นไปอีกก็ได้ครับเพราะฉะนั้นเราไม่มีทางรู้ครับว่ากราฟจะทำอะไรแต่สิ่งที่เรารู้ครับคือเราจะต้องดูทั้งโครงสร้างโซน หรือ setup ต่างๆประกอบเข้าด้วยกันครับโอเคเนาะ เพราะฉะนั้น วันนี้ครับสิ่งที่ผมพามาดูคือผมพามาดูตัวอย่างให้เห็นว่า ในเรื่องของโซนในเรื่องของ การดูคุณภาพการดูรูปแบบมันจะต้องดูควบคู่กันไปกับโครงสร้างเทรดไม่เช่นนั้นครับคุณก็จะแพ้ อย่างแน่นอนครับโอเคเนาะเพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญครับสรุป โซน ต้องดูโครงสร้างควบคู่ไปด้วยครับโอเค วันนี้จะมีประมาณนี้ครับคลิปนี้ถ้าใครอยากดูผลงานผมเพิ่มเติมเข้าไปติดตามกันได้ที่ Facebook นะครับโอเคเนาะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับเราจะ มาคุยกันเรื่องของอะไรรอติดตามกันครับอย่าลืมจดอย่าลืมทำการบ้านฝึกเอาไปหาตัวอย่างเอาไป backtest ฝึกซ้ำๆครับเราจะได้ทำได้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้สวัสดีครับ